สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสวนส้มโอ สวนหนึ่งนะครับ ในจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นส้มโอพันธุ์ ขาวแตงกวา นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่นะครับ ต้นส้มอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าถึง สี่ร้อย ต้นเนาะ คือ ยังไม่ได้ถามรายละเอียดจากเจ้าของสวนมา แต่เจ้าของสวนแจ้งว่า ส้มโอแปลงนี้นะครับ ผ่านวิกฤตมาค่อนข้างหนักมากเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแล้งนะครับ ทำให้สภาพต้นอย่างที่เห็นนะครับ ขณะนี้ต้นส้มโอมีอายุ สาม ปี โดยปกติแล้วนะครับ สวนส้มโอเนาะอยู่ที่ สาม ปีนี้ต้องติดลูกแล้วนะครับ เริ่มติดลูกแล้ว แต่ว่าเกษตรกร ที่ปลูกส้มโอจริงๆ จะยังไม่ปล่อย ให้มีลูกมากนะครับ เนื่องจากว่า สาม ปีต้นยังอ่อนและยังโทรมอยู่ อาจจะต้องถึงขั้น สี่ถึงห้า ปีนะครับ ถึงจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าแปลงนี้นะครับ สภาพอย่างที่เห็นนะครับว่า สาม ปียังโทรมอยู่ ลักษณะใบอ่อนนะครับ โดนหนอนชอนใบนะครับ และ นี่นะฮะ ลักษณะใบอ่อนจะเป็นอย่างนี้สภาพ หนอนชอนใบนะครับ นี่นะครับ นะครับ อืม ทางเจ้าของแปลงนะครับ แจ้งว่า จะโละออกทั้งหมดเพื่อลงข้าวโพด เลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่งขณะนี้ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็นที่ดึงดูดเกษตรกรอย่างมากนะครับ แต่ว่า ทางเพจของเรานะครับ ได้เข้ามาเห็นสภาพแล้ว ก็เลยแจ้งว่าคุณพ่อครับ ปลูกมาสามปีจะเข้าสี่ปีอยู่แล้ว จะโละทิ้งไม่เสียดายหรอครับ อีกปีสองปีก็จะเก็บผลผลิตได้แล้ว เอาเป็นว่าผมจะขอ เอา โฟร์ทรี นะครับ เข้ามาใช้ในสวนส้ม แปลงนี้เพื่อฟื้นฟูสภาพต้นนะครับ ซึ่งทางคุณพ่อฟังแล้วก็บอกว่าเออถ้าสามารถฟื้นได้ จะยอมเป็นลูกค้าประจำให้เลยนะครับสำหรับ โฟร์ทรี เรานะครับ งั้นผมก็เลยจะ ทำแปลงส้มโอ แปลงนี้ เป็นแปลงทดลองสำหรับ สำหรับสวนส้มสำหรับผลไม้นะครับ ในส่วนของ เพจเรานะครับ ซึ่ง เราพยายามที่จะ ทดลองสร้างแปลงทดลองด้วยตัวเองนะครับ ในเพจของเรานะครับ พยายามที่จะสร้างด้วยตัวเอง เพื่อที่ จะได้ทำการเสนอขายโฆษณาแล้วก็ชักชวนพี่น้องเกษตรกรได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับ เนี่ยดูสภาพต้น วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เรามาดูสภาพแปลงก่อนนะครับ และเดี๋ยวเราจะ เตรียม โฟร์ทรี มาเริ่มฉีดพ่นในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี นะครับ อยากรู้ว่าซื้อขายได้ที่ไหนราคาเท่าไหร่ อยากซื้อไปใช้หรือว่าอยากเป็นตัวแทนขายทำยังไงได้บ้างนะครับ ให้ติดตามที่เพจของเรานะครับ รายละเอียดข้อมูลเราจะลงให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้ง ผลงานที่เกิดขึ้นแล้วก็แปลงทดลองที่เราได้ไปทดลองในจุดพื้นที่ต่างๆนะครับ เราจะลงข้อมูลในเพจอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไงฝาก กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ ให้เพื่อนๆเกษตรกร ได้รับรู้ข่าวสารดีๆจากทางเพจเราให้มากที่สุดนะครับผม ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ